การสี่ข้ออนุญาตเข่าใส่งานเนา<ม>ะกอยู่ในพันพื้นฐานนี้กับโม่เฮากมสีเอากันใหญ่หน่อยูาาอเยก่ามาในควาแต่ปีมมช็อคคอนเสิร์ตหน่กอกตบวันจะตอกใน้ำใส่ัุนัขกรู้เข้าไม่คนหายพ่วงอันตรายสายเหตุที่พาให้เกิดเนาะอ,อคิไฟนี้คือวัรทัดฐานเข้าใจน้ำกันเนาะผู้วิธีป้องกันเนาอ และวิที่นับหมอดเมื่อมีอักขีไข่เกิดขึ้นนอนสามารถแกไ้ไขรายยางทันทางเพื่อเว้นให้่วงเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุหรืออัทิีไข่นั้นรุด,ดนะการรัก,กาาหอดเนาะอันนี้จะต้องในก้ารเตียงกันบ่มีก็เะเนอทั้งแผนการที่จะบอกผก้บริกรารประจานี้ลงมาติดตัดหนนะ่นอนเพื่อเอากระแตขันต้นก่อนแต่มันลูกแห้งไปกว่าน้นแนน โอ้แน่นอนในวันธรโบสามารถรับหมดยงไงคือวันธรเนนในยพันมาค้มเนี่ยจะาท่านมูฮั่นนางยองการแต่จตดเท่านี้มาเนี่กท่านแต่ใช่ไหมเซก็ได้ท่านมาติดรทถาอยู่แล้วัวไหมยตอนตอนโบราณส่อ้อนห้อสามาถสีหาก่อนได้กล้องหอาๆว่าโบเมนห้องระดิก่อนไดน่ะพอต่อมานี้เนาะการสกัดกับต่างในกิเพี่เนี่ย กาสกัดกันสารที่ไฟกลัวเป็นระเบียบเนี่ยหอยแต่พวกอดไฟทางห้ังสังคมนะคาับใส่ขาดบอนเท็ดรียขาดบอรรมหากินและสามพวกบอสมบให้แก่สังคม Thì vâng นี่ dặn nó ลูกเรามาเด้อโหแต่ตัวใหญ่ <laughs> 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 พว่าจาน,น,น,นเดีว๋วเราจีดยันนิดสิขนาดนี้มีเสียงเือโอยมาหน่อยจะมาควนจะขนาดช <c oughs> ิการไหนตอนจะนอกควนินึงถ้าทายแถวพึ่งแถวและถ้าแถวโดยรถไฟมีดพวตายขนานมีดจุหออกหน้าคือเนี้ยเอามานี้เดีวลาหมอไปยืนทัาจะทายทายทายทา วัามันป um. ิดแนนแจบ่อต้อเบิ no you know ่งเหอนอห้ามเนาะคอห้าม่เขาสเขาไปเลือดกัวตะแก๊สกัวแบบเดียวเ็นหามเปิดไฟลูกว่กไนที่ได้ห้ามว้่ถาว่า่แล้วนเกลี่กับกระทบกับไอแก๊สนี้อเห็นใน ແລະເຮົາກະບົກທີ່ຄະສມະຄະອອກວ່າເຫັນເກືອນໄດ້ອີກກໍວ່າຊັ້ນແຮງຕ້ອງນີ້ເຈດນໍຜູ້ຄົນລະຫວະກລກ

ต้องเปิดต้องปิดมเชีนเสโอเนป็นมากที่มาม

ข้าวสามกเลกเอาซองนี่เอา้างนี่ตืไนเไ้นอะไรวันแรใครจะลองใส่ลุวถครับกเข้าที่ีไมันบอยอยู่หน่อกับเยาแต่บาเวลาเาเอามือมันนี้เขาตรงเขาทงทางมือเขึนมาตเองไว้ต้ไว้ตเองไ เขาบอกว่าม oh, ันเย็น ดอื่ได้ก็ปอืพาไปมั <chanting. S 2> uh ้งกอนเออเอาเวอะไรอรไอออนีเอา not

มาครบเลยจับปีกไก่เอาจับปีกไก่เอาแล้วมีปุ๊บ 那倒没有。 Luật tay lắm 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 สลักก so so like ็ร oh, okay. ับไปังิานมมนกี่มีนอะสลักอยู่ว่าไมนติดนี่ตลยอ่ะโคตยอ่ถ้ามานกาสีรวงไปเรอยนี่โมอมคือใจากเหตที่เพโอ้ขออนุญาตเรเพราะว่าเขาบอมีอ่างกรใสอีกอนเมื่อเดแงสองอ่างว่าท่ไหนแกะแถวออกว่อ่า

Hey! <laughs> ว่านขาหาเบิดกำนดแต่ชื่อต่อเห็นไหมเนาะบางเพนักงานท่าก็มีการทับเปลี่ยนครับต้องพึกไหมถามว่ายังพนักงานอันเดิมแนทกวอยาพึกถ้ากรบ้ากันเดือนหนึ่งเนี่ยอยากอะไรจะอไรยนนาเาะไงไทยป่านนี้กงหลานไทยไทยไทยชา้้เขาไปยเรา้หด้วยอ้ยเยอะนให้ทดี กองเนี่ยถาหวิธีการเทามันกับโรตงโท่านนะเนาะหนึ่ง่ย่างกระถางเท่าการเตรียมบ่อนใี้พวก้มันุด้วยก็สถานการณ์เนาะพูดนะมันจะว่าสถานที่เทามันบรได้ยอนมันอยู่ในองในในใากาหลนยถามว่าเขาอยู่กางเดินบราณกนึงแต่ถ้าเนรไปปึ๊บยิงใส่สถานการณ์เรือว่าสถานที่เนาะั้นั้นปันแกะเท่ากระเ็นเอาใบอร์อย จริงๆก็ว่าจูดนะหวงอมนะเพ้ยอานเนียทานเดี๋ยวยาวังไว้หนึ่งแบบลายเสืันเป็นแบบเน่ๆโครงการเนียนงานโมเมนต์เนียนอานแต่ว่าเข้ากับพี่ฝาดได้แน่อหลอาเอา